ป้าป้ากูว่ะ
ว่ามันก็เฒ่ามากก็จังซี่แล้ว
อยู่ไปสลา ยังไม่ได้ดอกสิไป
ย่างกันนะ หน้าตาก็สมบูรณ์อยู่ตัว
แล้ว ยังไม่ได้ดอกสิไปอยู่ไปสลานอนเล่นอยู่ในอูนี่
<laughs> มื้อใดเราสิไป
ป้าปองเพิ่นอันป้าปองเพิ่นเนี่ย
ไปง่ายดอกได้ตั้งร้อย
เจ้าเจ้าก็ยังสุฟ้าวไปคืออีนางคือหมอไล่ตีล่ะ
เออ
อย่าฟ้าวหลายผมบ่ฟ้าวเลย
ก็บ่เฝ้าแล้วมาสิเป็นไปตัว
ไว้นั่นแล้วก็ยังเป็นสาวอยู่เลยนี่ บูไปบวชเอาผัวมาเป็นยังไงญา
แล้ว ไปสิบ่อยากไปหรอกบ้านสิไป
ว่าอย่าฟ้าวได้อย่าฟ้าวได้ ถ้ารอผมถึงรางวัลที่หนึ่งก่อน
หูหูหูดีอยู่บ่หูนั่น
ดีอยู่
ว่า
บนหัวเด้ล่ะ
เออ
เจ้าหูซื้อผมอยู่บ่นี่
เออ
ฮะ
มาอยู่อยู่หูก็ได้
นั่น <laughs> หูซื้อผมบ่นี่ผมว่า
ตาก็บ่อยู่
ผมชื่อหยัง
ผมนี่ซื้อหยังหูซื้อบ่เยอะนี่
นะ
ผมนี่ซื้อจังไหน
หูนั่นบ่
ผมนี่ละ นั่นเราลงหนา
ข้อยนี่ชื่อหยังว่าซี้ คนเว้ากับเจ้าอยู่
ข่อยนี่ซื้อหยังข่อยนี่ซื้อจังไหนอะ
ที่จังไดติ
ว่า
ว่าสิใจน่ะเนาะ
นาน
จ้อยเลาว่ายังเว้าบ่ถูก
มันสิแม่นจอย
อืม
เว้ย มันไม่แม่นจอยเลยนี่แอน
บ่แม่นจอยซื้อพี่บ่แม่นอีกดอก
ถามไม่ดำดิล่ะ
ว่าแม่ซื้อนั่นแล้วยังบ่
เจ้าสิว่าอันนี้ เพราะถ้าจอยฝากเงินไปให้บ่แม่นได้ผมได้นี่
กินเขากับหยังล่ะมื้อนี้กินเขากับหยัง ฮะ
ฮะ
กินเขากับหยัง
กินครับอันนี้แต่ว่าผมซื้อจังไหนก็
ซื้อจอยแล้วก็ยังว่า
ฮะ
กันบ่จังอันนี้โทรโทรเว้าแต่กัน
ผมมันจอยเด้อนี่เด้อ
เออเออ
ผู้ใดล่ะจะว่าบ้านนี่
แม่ละบ่บ่ว่าพี่จะเทื่อดอก
นั่น แล้วก็ว่าจอยที่เก่าเลย
กินหมึก
บอกเราอยู่ ผมนี่เมียบเด้อหูบ่ซื้อ
สอนหยังล่ะ
ญาญา
ฮะ
ผมไม่จอยผมซื้อว่าเมียบเด้อ
เออ
หูบ่ล่ะ
เมฟ
เออ จะไปว่านี่ถ้าจอยเว้ย
บ่แล้วเพราะว่าสิสิใจแบบว่าบ่ทันฮู้ก็ อันว่าเมฟก็ว่าเมฟกันตัว
ก็คือจำหน้าบ่ได้บุยนี่
แต่คุณเราตั้งแต่นี้
หน่อยนะคะ อยากให้หน่อยนะคะ